สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้ง สี่ร้อย กว่าท่านแล้วก็ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับ สวัสดีครับกับการเรียนรู้พระสมเด็จทั้งสามวัด แต่คลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับพระสมเด็จ พิมพ์วัดระฆัง เนื้อบางขุนพรหม อ้าว ยังไงอะ <laughs> พระสมเด็จพิมพ์วัดระฆังแต่เนื้อบางขุนพรหม อ่า ยังไงฮะ ให้ เอ่อให้ดูด้านกายภาพก่อนนะฮะ พิจารณาดูให้ถ้วนถี่นะครับ ศึกษาร่วมกันครับ ช่องนี้ เรียนรู้ร่วมกันครับไม่มีถูกไม่มีผิด นะครับใครมีความเห็นต่างก็แย้งได้นะครับใครมีความรู้ดีอันยอดเยี่ยมก็ชี้แจง ได้ครับ แนะนำกันได้ แต่การใส่ร้ายป้ายสี ไม่เอานะครับ ห้องนี้ เน้นการเรียนรู้นะครับเพื่อให้เกิด การรู้และเข้าใจ ให้ได้อย่าง แท้จริงนะครับไม่ใช่ เอะอะ เข้ามาแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีกัน โตๆกันแล้วครับมีความรู้กันแล้วนะฮะ เป็นคนที่กินข้าวนะครับ แต่ถ้าหากคนไหนยังกินหญ้านะฮะยังกินอุจจาระอยู่ก็ ผมก็คงห้ามท่านไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าจะ เอาจริงๆจังๆนะครับให้มันกล้าๆหน่อยนะฮะ ต้องกล้าๆหน่อยครับคนจริงมันมันมันรู้จริงมันต้องกล้านะครับ ไม่ใช่เก่งแต่เห่าอะไรแบบนี้นะฮะ เข้าไปเข้าไปในใน ใน ช่องของใครก็ไปกัดเขาอย่างเงี้ยนะ ไประรานคนอื่นอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นพระองค์ไหนก็ไปตีของเขาเก๊หมดนะ แล้วแล้วไม่มีอันอื่นเลยนะไม่มีอันอื่นไม่มีชี้แจงแถลงไขว่าเก๊อะไรยังไงนะ กลุ่มพวก สัมภเวสีพวกนี้ขยะโซเชียล นะครับ เอ่อผมขอแจ้ง เรียนให้ทราบในคลิปนี้อีกครั้งเลยว่า ถ้าหากผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ ถ้าหากผมว่าผมไปกระทำการ ต้มตุ๋นหรืออะไรเนี่ยนะ ตามตามที่มีตัวเหลือบตัวไรตัวหนึ่งกล่าวหานั่นนะ ให้ท่านสามารถแจ้งดำเนินการกับผมได้เลยครับ มี หมายเลขโทรศัพท์ก็มีอยู่ฮะตั้งสามเบอร์นะฮะ เบอร์หนึ่งตกน้ำยังใช้ไม่ได้ฮะ ก็จะเหลืออยู่สองเบอร์นะครับ พวกนี้เยอะครับแม้แม้แต่แม้แต่ช่องของเซียนแถวหน้านะ พวกพวกนี้ก็ไประบาดในนั้นเนี่ยมัน ไม่รู้ต่อมอิจฉาแตกหรือเปล่านะ คือ คือถ้ารู้ยังไงเก่งยังไงแม่นยำยังไงเนี่ยต้อง ต้องโชว์ออกมาครับโชว์โชว์ความรู้ความสามารถความดีงามนั้นออกมาครับให้ ให้เพื่อนๆให้ชาว โซเชียลได้เห็นกันได้ชื่นชมกัน แต่ไม่ใช่โชว์โง่ๆออกมาแล้วตอบอะไรก็ไม่ได้นะไม่รู้เรื่องนะเอาจริงเอาจังอะไรก็ไม่ได้อย่างเงี้ยนะ มันไม่ใช่การสร้างความน่าเชื่อถือของคุณหรอกครับ มันเป็นขยะ <coughs> นะฮะ ไปตรงไหนก็ทำตัวเป็นขยะอยู่ในห้องของคนนู้นคนนี้นะฮะไม่เอาครับ ห้องของผมนี่ รับเพื่อนๆ ที่อยากรู้อยากศึกษานะฮะเก่งแล้วเป็นครูบาอาจารย์แล้วมีความช่ำชองแล้วก็ยินดีหมดครับเป็นเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กัน นะฮะ ใครมีความรู้ดีๆเด็ดๆเนี่ยมาแบ่งปันกันครับแบ่งปันสาระความรู้กัน ส่วนหนึ่งถ้าใครเช่าหาบูชาก็มีเบอร์มีอะไรติดต่อไว้ให้ นะครับ ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันนะฮะ โอเคนะฮะ ดูด้านกายภาพแล้วนะฮะนี่ครับ พิมพ์พระสมเด็จวัดระฆัง แต่ เป็นเนื้อบางขุนพรหมนะฮะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมฮะ อ่าเฉลยนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เก๊ครับผม อ้าว <laughs> เมื่อกี้บอกเป็นวัดระฆังเนื้อบางขุนพรหมแล้วเก๊ได้ไง เก๊ครับ เพราะว่า พระสมเด็จพิมพ์นี้นะฮะทำพิมพ์ขึ้นใหม่ น่าจะทำขึ้นรุ่นรุ่นราวๆ ประมาณนะฮะคาดการประมาณน่าจะประมาณรุ่นรุ่นปี ปีศูนย์เก้า น่าจะเป็นรุ่นประมาณปีศูนย์เก้า เหมือนบางขุนพรหมอ่ะศูนย์เก้านะฮะ อ้าวถามว่าทำไมล่ะฮะ ก็เพราะว่าพิมพ์ทรงเนี่ยเป็นพิมพ์ทรงของวัดระฆัง แต่เนื้อเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นบางขุนพรหมนะฮะ แล้วถามว่าผมได้พิมพ์นี้มายังไงฮะ ผมฝันครับว่า ผมไปพันทิพย์นะฮะ ไปเจอเซียนเนี่ยนะฮะเซียนนี่กำลังมุงดูอยู่เลยอยู่ในตู้เซียนพระ นะฮะในตู้พระของเซียนนะฮะ ก็ก็คุยกันเรื่องพระสมเด็จองค์นั้นองค์นี้ นะฮะก็คุยกันอยู่นานนะฮะ แล้วก็วาง นะ ผมก็เข้าไปดูนะฮะเข้าไปดู ผมก็เห็นถึงบางอ้อเลยว่าโอ้ เป็นเช่นนี้นี่เอง นะครับ พระสมเด็จเนื้อแท้ครับ เนื้อแท้บางขุนพรหมนะฮะส่วนใหญ่นะครับ เอาผสมกันเป็นลูกครึ่ง เป็นเนื้อแท้ครับแต่ว่าพิมพ์ขึ้น ที่หลัง นะครับราวๆปีศูนย์เก้าเนี่ยนะฮะคาดประมาณนะฮะ ผมฝันว่าไปที่พันทิพย์ อ่าแล้วก็เจอองค์นี้นะฮะ ด้วยความเสียดายครับ ก็ หกพัน บาทครับ นะฮะ หกพัน บาท ฟังชัดๆนะครับซื้อที่ตู้เซียนพระพันทิพย์ หกพัน บาท รู้ทั้งรู้ว่าเก๊ แต่ทำไมถึงเช่ามา ตั้ง หกพัน บาท ที่เช่ามาก็เพราะว่า เนื้อหามวลสารเหล่านี้ เป็นวัดบางขุนพรหมครับ เป็นผงวัดบางขุนพรหม ผสมวัดระฆังนิดหน่อยแต่พิมพ์และพิมพ์ทรงนี่ก็เป็นพิมพ์ของวัดระฆัง ดังนั้น เสียดายครับ ในความฝันก็เลยต้องจ่ายไปที่ หกพัน บาทฮะ เออ ด้วยความเสียดายครับจะจะปล่อยไปหรือจะทิ้งไปมัน เสียดายนะฮะ เสียดาย ก็ไม่เป็นไรฮะ ถึงจะเก๊แต่แต่ได้เก็บ เนื้อแท้ๆสวยๆของ บางขุนพรหมอันนี้ก็โอเคฮะ ไม่เป็นไร หกพันก็หกพัน อ่า จ่ายไปหกพันก็ได้มาเนี่ย แน่นอนครับว่าเซียนบน พันทิพย์วันนั้นหลายคนนะฮะชั้นสามดูหลายคน เอ่อน่าจะประมาณ ห้าหกคนเนี่ย นานนะ ผมยืนรอเดินชมพระรอรออยู่รอเรา ครึ่งชั่วโมงกว่าๆสี่สิบนาทีได้ กว่าเขาจะไปกันแล้วผมก็เข้าไปดู ผมเห็นก็รู้แล้วครับว่าเก๊แล้ว แต่เสียดายเนื้อนี่นะ เนื้อเนี่ยครับ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เป็นเนื้อของบางขุนพรหม นะเป็นเนื้อของบางขุนพรหม นะฮะ อ่าฮะเดี๋ยวส่องดู เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ นี่เป็นเนื้อบางขุนพรหมนะฮะ มวลสารที่เป็นของวัดระฆังเนี่ยน้อยมากนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นเนื้อของบางขุนพรหม เนื้อนุ่มชวนมองเลยนะฮะ ยังไงครับสวยไหมฮะ ดูดูพิจารณาดูนะฮะ ความฝันที่ต้องจ่ายไป หกพัน บาท <laughs> เห็นไหมครับ นี่ครับ เก๊แต่แท้นะฮะ เป็นลูกครึ่งฮะพิมพ์ใหม่ ดูแล้วน่าจะเป็นช่วงปีศูนย์เก้านะ สิ่งสำคัญในการสะสมพระสมเด็จต้องรู้เนื้อหามวลสารด้วยนะฮะ เซียนพันทิพย์ไม่เอาแต่ผมต้องเอานะฮะด้วยความเสียดายนะฮะ ด้วยความเสียดาย หกพันก็หกพัน นะฮะ นี่พระทำใหม่นะฮะเราศูนย์เก้านะครับ เห็นไหมครับว่าศูนย์เก้าแล้วก็ทำขึ้นมาปีศูนย์เก้านี่นะฮะ แต่บรรดาเซียนเซียนนี่ขายศูนย์เก้านี่ พร้อมร่วมสามหมื่นนะสวยๆเนี่ย แต่นี่ ขุนพรหมเนี่ยนะฮะเหนือขุนพรหมเนี่ยนะ ราวเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้นะฮะ นะครับ เนื้อนี่สวยงามเลยนะฮะ ถ้าเนื้อนี้นี่สมบูรณ์สมบูรณ์พิมพ์เข้าที่สมบูรณ์เนี่ย หลอกตาได้แน่เลยนะฮะ เออ เนี่ยครับด้านหลัง นะครับ ก็มีเนื้อหามวลสารที่เป็นวัดระฆังนิดหน่อยนะครับแต่ส่วนใหญ่นะเป็นบางขุนพรหมนะครับ สรุปนะครับสรุปชัดๆนะครับว่า เป็นเนื้อพระแท้นะครับแต่เก๊นะฮะ <laughs> อันนี้พูดอะไรงงชิหายเลย <laughs> นะฮะ ไม่ต้องงงครับเพราะว่าเป็น เป็นพระพิมพ์ใหม่นะฮะ อืมใช้พิมพ์ใช้พิมพ์พระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อบางขุนพรหมนะครับโอเคนะฮะ อ่าเดี๋ยวนะ เห็นไหมครับ เห็นความสวยงาม นะฮะ หกพันบาทครับ <laughs> หกพันบาทที่ต้องจ่ายเพราะเสียดายครับ คนที่ ชอบพระสมเด็จทั้งสามวัดนี่ เห็นแล้วมันอดใจยากนะจะปล่อยทิ้งไป นะฮะเพราะยังไงก็คือเนื้อ นะครับเนื้อพระสมเด็จ แล้วก็เนื้อบางขุนพรหมนะดังนั้นก็ นะ หกพันก็หกพัน โอเคนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับการเรียนรู้พระสมเด็จ ทั้งสามวัดและก็พระเกจิอาจารย์ที่เราศรัทธาชื่นชอบกันนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขและโชคดีนะครับ สวัสดีครับ